Welcome to Sky Plants. Wow!
โอเคค่ะ
ค่ะ เรามาดูบอนนอกสวนนะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปในตู้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาดูบอนธรรมชาติเรา แล้วก็วิธีผ่าหัวยังไง
ค่ะ
แล้วก็บอน นอกตู้นี่มันแตกต่างกันยังไง
ค่ะ
ก็คือนอกตู้เราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบธรรมชาติค่ะ ก็คือแบบว่า อาศัยน้ำฝนตกลงมาเนาะ แต่ถ้าหน้า
หน้าหนาว
หนาวก็จะยุบนะคะ ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะยุบค่ะ
คือใบเขาจะไม่เหลือเลยเหรอคะพี่ออน
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแบบว่า เป็นโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
พักตัวของเขา
ใช่ค่ะ
เหลือแค่หัวใต้ดิน
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นอกตู้มีอะไรบ้างคะพี่ออนที่พี่ออนเอาไว้
อ๋อ นอกตู้นะคะก็มีกวนอูค่ะ
อ่า
ค่ะ กวนอูค่ะ กวนอูเราก้านมันจะเป็นสี ออกน้ำตาลนะคะไม่ใช่ดำนะคะ
น้ำตาล
แล้วก็ขอบใบหยิกค่ะ
ค่ะ
ใบสีแดงค่ะ
ค่ะ
กวนอิมเรานะคะ กวนอิมเราสวยมากๆเลยค่ะ นอกตู้ก็สวยค่ะ
กวนอิมเลี้ยงง่ายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะนอกตู้ในตู้
ค่ะค่ะ
ได้หมดเลยอ่ะฝั่งทางนี้ค่ะพี่ออน
ฝั่งทางนี้ก็คือเป็นไม้แยกหน่อนะคะ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ผ่า
ผ่าค่ะ แยกหน่อก็คือมีกวนอู
ค่ะ
มีหนุมานจอมถนน แล้วก็มี นางไหม แล้วก็มีหงเหินค่ะ สอพิญญา สอพิญญาค่ะ แล้วก็รวยไม่เลิกนะคะ สีเบญจรงค์ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นฮกหลงเรานะคะ บ้านๆเราค่ะ แล้วก็นางกัสสุมาค่ะ
อืม
นางกัสสุมาสีชมพูนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วการที่เราแยกหัวแยกหน่อออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เออเขาดีกว่าการผ่ายังไงคะ
ไม่ตายค่ะ แล้วก็คงทนค่ะ แล้วก็ติดเร็วค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ถามว่า เราจะมาผ่าหัวแยกหน่อ ผ่าแบบผ่าหัว ก็คือแบบว่ามันได้หลายชิ้น
ได้จำนวน
แล้วก็ ค่ะได้จำนวน แล้วก็มีผลเสี่ยงตรงที่แบบว่าเน่าหรือไม่เน่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะโรงอบเรานะคะ โรงอบเราแบบผ่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปข้างในให้ดูเลย โรงอบนี้ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ สามีทำค่ะ
ใช้ PVC เนาะพี่ออนเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือ บางตัวก็ขึ้นนะคะ สีบุรีรัมย์เราแดงแจ๋วเลยค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อสวยมาก
ค่ะ ชายชนก็กำลังขึ้นหน่อค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่คะพี่ออน
อ๋อเดือนหนึ่งค่ะ
หนึ่งเดือน
ค่ะ
เห็นพี่ออนบอกว่าการผ่าของพี่ออนอ่ะไม่ได้ใช้ขนาดเล็กเลย
ค่ะประมาณนี่ค่ะข้อมือหนึ่งค่ะ
เพราะพี่ออนบอกว่าเอาชัวร์ดีกว่า
เอาชัวร์ดีกว่าค่ะ
100%ใช่ไหมคะถ้าประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ100%ไม่เน่าค่ะ
แล้ววัสดุที่เราเวลาเราชำพอเวลาผ่าหัวพี่ออนใช้อะไรคะ
ก็จะมี ปุยมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
ปุยมะพร้าวละเอียดผสมกับ ใบสำสานิดนึงแล้วก็
ค่ะ
ใช้ ดิน ดินถุงนะคะ
นิดหน่อย
ค่ะผสมกันนิดหน่อยค่ะ
ค่ะอ๋อ
แต่หลักๆแล้วก็คือปุยมะพร้าวค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วก็วางไว้แล้วก็อบไว้รอสักหนึ่งเดือน
แล้วก็อบไว้ไม่ต้องเปิดบ่อยนะคะถ้าเปิดบ่อยมันจะไม่ค่อยขึ้นค่ะคือต้องได้อุณหภูมิร้อนจัดค่ะ
อืม อ๋อต้องให้แบบอุณหภูมิมันเป็นของเขาเองอย่าเปิดเข้าเปิดออกอย่างนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะไม่ขึ้นแล้วก็อาจจะเน่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าพออยู่ในนั้นเดือนหนึ่งขึ้นต้นใหม่แล้วมาทางไหนต่อคะพี่ออน
และทีนี้เราก็จะมาดูว่าตัวที่เราเอาไปผ่านะคะก็คือจะอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นแม่พันธุ์มันนะคะเป็นเขาจะเรียกว่าจอมแล้วค่ะทีนี้
อ่ามาดูค่ะ
คือนางไหม ก็มี หลวงราชค่ะ ค่ะหลวงราชเสน่หาค่ะ แล้วก็หนุมานจอมถนนค่ะนะคะตัวที่เฉาๆนั่นคือไม่ตายนะคะเป็นไม้จอมค่ะที่เราผ่าหัวออกไปค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็มี
เดี๋ยวเขาก็มีใบใหม่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะฟื้น
อันนั้นก็เต็มเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เยอะแยะ
แล้วเราก็เอา ตัวที่มัน เหมือนจะตายน่ะแล้วเราเอามาพักฟื้นไว้รวมด้วยได้ค่ะ
มันก็จะชูขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่ามันต้องการอุณหภูมิค่อนข้างอยากต้องการความร้อนอยู่ค่ะ
อบหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะอบหน่อยค่ะแล้วถ้าอบแล้วมันโตเร็วค่ะ
โอเค อืม
อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ที่เป็นหน่อออกมาย้ายออกมาจากตู้เมื่อกี้นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกุมภกรรณค่ะยังไม่ถึงเดือนนะคะเห็นไหมคะ
อืม อืม
โตเร็วมากเลยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะโตเร็ว
สังเกตไหมคะว่ามันจะมีสองต้นค่ะสองต้นก็คือสองหน่อค่ะ
อ๋อในกระถางเดียว
<laughs> ในกระถางเดียว
ใช้สองชิ้นวางไว้
เผื่อสำรองมันตายอันนึงอะไรประมาณนี้
อ่า อ๋อโอเคสองชิ้นวางไว้แล้วก็เนี่ยแสดงว่ารอดหมดนี่เพราะว่าสองต้นหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยเก่งมากทริคก็คือผ่าใหญ่หน่อยแค่นั้นใช่ไหม่คะ
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
โอเคพออยู่อย่างนี้แล้ว เขาโอเคแล้วเราก็ค่อยเอาออกมา
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะเอาออกมา
ประมาณเดือนครึ่งค่ะ
อีกเดือนครึ่งก็สรุปแล้วอยู่ในตู้ประมาณ2เดือนครึ่ง
ใช่ใช่
ทีนี้อยากจะไปเลี้ยงตู้ใหญ่เหมือนตอนแรกก็ได้เลี้ยงตลอด
จะได้ค่ะหรือว่าจะเอาออกมานอกตู้ก็ได้ค่ะแต่ขอให้น้องเขาแข็งแรงก่อนค่ะ
อ่า อ่าพี่ออนให้เทคนิคว่าการเลี้ยงบอนสีนะระหว่างการที่เลี้ยงในตู้กับข้างนอกอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันใช่ไหมคะ
แตกต่างกันค่ะ
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าเลี้ยงในตู้เป็นยังไงเลี้ยงนอกตู้เป็นยังไง
มัน เลี้ยงในตู้นะคะ ก็คือ เรา มันจะไม่โดนฝนแล้วก็จะไม่เปื่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้มันก็มีผ้าสแลมเนาะแล้วก็มีผ้า
ค่ะ
ยางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปรดน้ำบ่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้นอกตู้เรา
นอกตู้ แบบนี้
ก็คือจะเป็นแบบธรรมชาติค่ะถ้าฝนลงหน่อยมันก็จะเปื่อยค่ะ
ค่ะ นี่เปื่อยแบบนี้ให้ดูประมาณนี้นะคะ
ค่ะจะ ใช่แล้วค่ะมันจะผลิใบบ่อยค่ะ
ประมาณนี้ อ่า
ค่ะค่ะมันความแตกต่าง
แต่ว่าเขาก็ได้ความแข็งแรงของเขาอ่ะอาจจะไม่สวยหน่อยแต่ก็แข็งแรงทนไปอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะนอกตู้ก็เป็นอะไรที่แบบแข็งแรงดีอีกเหมือนกันค่ะแล้วแต่ ใครจะนิยม เลี้ยงแบบไหนนะคะเลี้ยงได้ทั้งสองแบบให้เลือกเอาแล้วกันนะคะ
ให้เลือกเอา โอเคค่ะอุ้ยวันนี้ได้ข้อมูลดีๆมากเลยจากพี่ออนนะคะแล้วก็ได้ชมบอนสีเก่าๆบอนสีโบราณของพี่ออนเองนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะจะสามารถซื้อ พวกบอนสีของพี่ออนได้เนี่ยติดต่อทางไหนได้บ้างคะม
ค่ะ อ๋อ
ี ส่งไหมหรือว่าจะต้องมารับอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อถ้าส่งก็ส่งได้ค่ะ
ส่งได้ใช่ไหมคะ
ส่งได้ค่ะ
โอเคติดต่อได้ที่ Facebook ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า ศรีวรรณวงศ์พุทธะออนบิวตี้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไฟจะขึ้นเพจของพี่ออนไว้นะคะ Facebook พี่ออนไว้นะคะ
ค่ะ
ใครสนใจต้นไหนก็แชทไปสอบถามพี่ออนได้เนาะ
ได้ ค่ะได้ค่ะ
โอเคหุยวันนี้ต้องขอบคุณพี่ออนมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณน้องเหมือนกันค่ะ
งั้นไปกันค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ